สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์เห็นแล้วปลื้มใจจริงๆครับ เมื่อรุ่นพี่คนเก่งอย่างเจเจนุศราต้อมคำเข้าแคมป์ทีมชาติเพื่อมาช่วยซ้อมช่วยติวให้กับน้องๆนะครับ ซึ่งขอบคุณภาพจากสนามข่าวเจ็ดสีด้วยนะครับ เป็นภาพของเจเจ ติวเข้มน้องๆเลยนะครับ ซึ่งติวทั้งตัวเซตซึ่งเป็นตัวเซตหลักอยู่แล้วนะครับ ที่เจเจถนัด ดูจากภาพก็จะมีการติวให้กับบอลเร็วด้วย เพื่อให้เข้ากับตัวเซตนะครับ ก็เป็นภาพที่น่ารักมากๆจริงๆครับ น้องๆคงได้รับความรู้กันแบบสุดยอดนะครับ สู้ๆนะครับสาวไทย มาดูภาพน่ารักน่ารักนี้กันเลยครับ